เป็นการมาดอยปุยที่ไม่มีอะไรเป็นใจสักอย่างเลยฮะ วันนี้เนี่ยได้มาเที่ยวดอยปุยกับครอบครัวนะคะ คือตั้งใจมากันมากๆ พอไปถึงแล้วเนี่ยพ่อก็บอกว่ามาทางนี้เดี๋ยวพ่อมีทางลัดให้ขึ้นไปพอไปถึงเป็นทางตันฮะทุกคน
สรุป
fail วันที่หนึ่งมาแล้วพวกเราก็เลยเซ็งนะคะ ต้องเดินขึ้นไปโคตรเยอะเพราะว่าพ่อเดี๋ยวไปจอดรถไกลมาก แต่พอไปถึงแล้วเนี่ย เอ๊ะทำไมคนมันหายไปไหนหมดจากดอยปุยเนี่ยแต่ทั้งสองข้างทางนะคะก็จะมีของขายเยอะแยะเต็มไปหมด
แล้วพ่อก็ไปเอารถใครมาขับก็ไม่รู้นะ
แล้วพวกเจนนี่เนี่ยก็เลยหลงไปที่ที่หนึ่งทุกคนมันเป็นแบบว่า feel คาเฟ่ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีหุ่นปั้นของชาวม้งเยอะมากอยากจะบอกว่าแอบหลอนนะทุกคนใครอยากดูคลิปเต็มเนี่ยบอกมาได้นะเดี๋ยวพี่มาเล่าให้ฟังแต่จุดประสงค์หลักๆวันนี้นะคะ คือการมาใส่ชุดซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต่างแบบตื่นเต้นเนาะแล้วก็เลือกสีเจนนี่ก็เลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะแล้วก็จะมีน้องๆเขามาใส่ให้จะบอกว่าโอ๊ยใส่ออกมาก็เท่เหมือนกันนะคะน้อนแต่ระหว่างนั้นเนี่ยตอนใส่เจนนี่ก็เริ่มได้กลิ่นแปลกๆตุๆทุกคนมันคือกลิ่นดินเหมือนฝนจะตกยังไงก็ไม่แต่ฉันก็ไม่สนใจฉันก็ส่องกระจกนู่นนั่นนี่ลีลาลีจอยกันไปพี่ก็ใส่เสร็จพ่อก็นู่นนั่นแล้วหลังจากนั้นพอใส่กันเสร็จประมาณสองนาทีก็เดินขึ้นไปแล้วต้องเดินกลับ
เนื่องจากฝนตก เอาดูดิ
คืออยู่ดีๆฝนตกโคตรหนักแล้ว fail กันมากแบบนั่งอ่อมรอกันเกือบชั่วโมงแล้วทุกคนกว่าที่จะได้ลงไปถ่ายรูปแล้วถ่ายวิดีโอลงไปแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าสวยมากคุ้มค่าที่ต้องมานะ
คนที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นคนนี้นะพ่อเจนนี่เองคือแบบนางเป็นดาว TikTok ระดับโลก
นี่สวยไหมบอกแล้ววิวสวยจริงนะเจนนี่ไม่ได้มาดอยปุยนานมากทุกคนนะคะเกือบหกถึงเจ็ดปี
แต่ว่าถ้าใครอยากฟังเกี่ยวกับหุ่นม้งเนี่ยบอกมาได้นะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย